สวัสดีครับพบอยู่กับผมทิมมี่จาก SEGUMO Drone อีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการ calibrate เข็มทิศนะครับ ก็การ calibrate เข็มทิศเนี่ยต้องทำก็ต่อเมื่อตัวเข็มทิศในแอปพลิเคชันกับตัวโดรนเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยไม่ตรงกันนะครับหรือกรณีที่ย้ายจังหวัดนะครับเราก็ควรจะ calibrate เข็มทิศสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเริ่มทำการบินนะครับมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือทำการเปิดรีโมทก่อนนะครับผม เปิดรีโมทเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็เสียบแบตเตอรี่ของตัวโดรนนะครับ โอเคต่อไปเราจะตัดกันไปที่แอปพลิเคชันนะครับผม โอเคครับต่อไปเราก็มาจัดการกับตัวแท็บเล็ตของเรานะครับผมก็เริ่มแรกนะครับเข้าไปที่โปรแกรม SGM Agri Pro ของเรานะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับต้องเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับรีโมททุกครั้งนะครับผมเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่บลูทูธนะครับตัวนี้ ตอนนี้รีโมทของเราชื่อ SGM นะครับแล้วก็กดเชื่อมต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราไปที่การ calibrate นะครับ อาจจะเห็นตัวเมนูตรงกลางนะครับ ชื่อว่า calibrate เข็มทิศแม่เหล็กนะครับตัวนี้เราอย่าเพิ่งกดนะครับก่อนจะกดนะครับเราต้องการผู้ช่วย1คนนะครับในการช่วยการ calibrate นะครับวันนี้เราจะมีช่างกล้องนะครับมาช่วยการ calibrate นะครับสวัสดีครับ ก่อนที่เราจะพอเรากด calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับตัวไฟของโดรนเนี่ยจะขึ้นสีเขียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำขั้นตอน ลดผลนิดนึงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับเรากดที่ calibrate เข็มทิศได้เลยนะครับกดปั๊บ ไฟขึ้นสีเขียวเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับให้ทำการยกโดรนขึ้นนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับจนกว่าไฟสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นจับโดรนตั้งขึ้นนะครับตัวให้ไฟเนี่ยตั้งขึ้นนะครับแล้วก็หมุนต่อไปเลย หมุนจนกว่าไฟจะดับนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ calibrate เข็มทิศนะครับมีแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดกรณีที่ไฟนะครับเป็นสีแดงนะครับก็คือการ calibrate เข็มทิศผิดพลาดนะครับก็ต้องทำการ calibrate ใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้งนะครับจนกว่าจะไฟจะดับแบบนี้นะครับโอเควันนี้ก็ให้ความรู้กับทุกท่านเท่านี้นะครับผมทิมมี่จาก SEGUMO ขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดมีข้อสอบถามอะไรสามารถติดต่อมาทางเพจของ Facebook ของ SEGUMO หรือ Line แอดของ SEGUMO ก็ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ